ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับเราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับม็อบผ่านไปเมื่อคืนนี้แต่ว่าเรื่องของม็อบยังไม่จบนะครับเรียกได้ว่าเพื่อไทยออกมาเต้นเล่าๆกันเลยนะครับว่าไปยุยงให้เกิดการรัฐประหารนะครับวันนี้เราจะคุยกับพี่แมวนะครับเสแมวพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรนะครับ เลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติครับสปชนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนุด้วยความยินดีครับเชิญครับผมครับพี่แมวเสแมวครับ
ครับพี่แมวถือว่าม็อบจุดติดถือว่าม็อบจุดติดยังตอนนี้ฮะ
ครับ อันนี้เนี่ยถ้าเรามีการประเมินและดูจากภาพ จากทัศน์ที่ปรากฏมาเนี่ย อันนี้ถือว่าจุดติดแล้วก็สำลิดผลตามที่เขามาชุมนุมแล้วนะครับใช่ครับ
ถ้าจุดติดแล้วต้องถามต่อไปว่าแล้วสัญญาณจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นรัฐพันลึกจะทำยังไงต่อไปครับพี่แมว
ไอ้ตรงเนี้ยจะถือเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งนะครับตอนนี้ไอ้การที่มาชุมนุมแล้วมันจุดติดได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันมีความเข้าใจตรงกันมันคือเรื่องของประเด็นของสาระเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอธิปไตยของประเทศมันเกี่ยวข้องกับท่วงทำนองของผู้นำประเทศที่เดินไปแล้วสังคมเชื่อสนิทใจเนี่ยว่าเอ้ย
ครับ
อาจจะถูกมีโอกาสจะถูกแบล็กเมย์จากผู้นำประเทศเพื่อนบ้านไปแล้วนะครับตรงเนี้ยมันเลยเป็นประเด็นที่ทำให้สังคมเชื่อและขณะเดียวกันเนี่ยเขาเข้ามาชุมนุมเนี่ยมีความชัดเจนนะไม่ได้ไปเรียกร้องถึงการรัฐประหารอะไรเขายังยืนยันว่าเรียกร้องให้ท่านนายกลาออกไปนะครับให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวออกจากการเป็นรัฐบาลไปฉะนั้นประเด็นตรงนี้มันชัดนะครับตอนนี้ถามว่าพอประเด็นตรงนี้แล้วจะไปยังไงต่อ มันสามารถเกิดการไปขยายผลได้แล้ว
อือฮึ
นะครับแล้วก็การขยายผลเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยทางเทคนิคเนี่ยมันดำเนินการได้ไม่ยาก
อือฮึ
เพราะมันมีโซเชียลมีเดียและขณะเดียวกันแกนนำผู้ชุมนุมเนี่ยทุกคนก็มีประสบการณ์และมีขีดความสามารถเนี่ยที่จะไปสื่อสารขยายผลได้โดยเราใช้
อือฮึ
เรียกว่าปฏิบัติการข่าวสารหรือปฏิบัติการจิตวิทยาโดยใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเครื่องมือฉะนั้นตรงนี้การขยายผลตรงนี้มันจะส่งผลไปไหนครับพอดีในสัปดาห์ถัดไปเนี่ย น่าจะวันอังคารก็จะมีการ ศาล รัฐธรรมนูญนะครับ ก็จะมีการวินิจฉัยหรืออาจจะมีคำสั่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวนายกรัฐมนตรี เหตุปัจจัยอันเนี้ยมันจะเป็นข้อมูลหนึ่ง ที่เชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะนำไปพิจารณาใช่ครับ
แสดงว่าการชุมนุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผลกดดันศาลรัฐธรรมนูญ พอสมควร
อันเนี้ย
ใช่ไหมครับ
พี่ถือว่า มันเป็นเหตุปัจจัยที่ศาลจะต้องนำไปพิจารณาสาเหตุที่ศาลจะต้องนำไปพิจารณาเนี่ยมันก็กลับมาตรงที่เราพูดกันน่ะเพราะสาระกับประเด็นเนี่ย มันมีความเกี่ยวข้อง นะครับกับอธิปไตยของประเทศ กับเกียรติภูมิของประเทศฉะนั้นศาลเนี่ยเชื่อมั่นว่าจะต้องมีการพิจารณาการรับคำร้องเนี่ย 100% อยู่แล้วเพราะผู้ยื่นเป็นวุฒิสมาชิกเข้ากติกากฎเกณฑ์เกิน20คนขึ้นไปรับแน่ประเด็นที่สังคมต้องการติดตามและต้องการชัดเจนนะเอ๊ะแล้วจะหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่แต่ถ้าเราดูจากสาระเนื้อหาประเด็นนะครับ
ครับ
มันจะก่อให้เกิด ในเรื่องการบริหารประเทศไปอย่างไม่เกิดมีความเชื่อมั่นไม่เกิดมีความเชื่อมั่นจากภาคประชาชนไม่เกิดมีความเชื่อมั่นแม้กระทั่งกับกองทัพฉะนั้นตรงเนี้ยไอเหตุปัจจัยตรงเนี้ยมันมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่ศาลอาจจะมีคำสั่งเลยก็ได้ให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็จะ
ครับ
น่าจะมีทิศทางที่เราพอจะศึกษากันได้เนี่ยคือท่านอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านจรัญ ภักดีธนากุลเห็นไหมท่านก็มีการแบบว่าเอ๊ะถ้าประเด็นลักษณะอย่างเงี้ยแนวอย่างเงี้ยมีโอกาสสูง ที่ จะเกิดการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสาระใช่ครับผมครับ
พี่แมวครับแต่ถ้าสมมติว่าศาลเนี่ยสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ย มันนายกเขาตอนนี้เขาอยากนั่งทางขานั่งสองเก้าอี้ฮะสมมติว่าเขาไปนั่งอยู่ในเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอ่ะมันก็ไม่เกิดอะไรเลยฮะเขาก็ทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าศาลจะตัดสินว่าหลุดหรือไม่หลุดอาจจะ3 เดือนหรือ4 เดือน ก็มันไม่กระทบกันเลยทีนี้เนี่ยหลังจากที่ม็อบจุดติดแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับพี่แมวจนกว่าวันที่1จะมีการตัดสินยังไงองค์คาพยพต่างๆถึงค่อยจะมีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นใช่ไหมฮะต้องรอเวลาจนถึงวันที่1
ใช่ครับเพราะว่าตรงเนี้ย มันหัวเลี้ยวหัวต่อวันสองวันเนี้ยเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ แล้วพอผลออกมาเนี่ยมันก็จะมีเหตุปัจจัยอื่นๆเกิดขึ้นอีกตรงเนี้ยเรา ก็จะต้องติดตามกันต่อไป แต่ณตอนเนี้ยก็มีแต่เฝ้ารอของวันที่1นะครับแต่ถ้าเราดูจากประเด็นการชุมนุมตรงนี้ประเด็นการชุมนุมเนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนพี่ยังเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านจะต้องนำไอ้เหตุผลการชุมนุมเนี่ยไปร่วมในการใช้ดุลพินิจในการพิจารณานะครับเพราะมันเป็นเสียงสะท้อนมาจากพี่น้องประชาชนนะครับที่มีการสะท้อนมาอย่างบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีการสะท้อนไม่มีการเมืองอยู่เบื้องหลังเพราะเหตุปัจจัยที่มาชุมนุมทุกคนก็ชัดอยู่แล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องอธิปไตยเป็นเรื่องเกียรติภูมิของประเทศฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่
อืม
ที่ศาลต้องนำเป็นข้อมูลก็จะไปประกอบกับอะไรครับก็จะไปประกอบกับคลิปเสียงนั่นแหละ และคลิปเสียงก็ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเพราะท่านฮุนเซนก็ยืนยันว่าเป็นเสียงท่านท่านนายกรัฐมนตรีเราก็ยืนยันว่าเป็นเสียงตัวเองสาระที่เผยออกมาต่อสาธารณะก็ยืนยันว่าเป็นเช่นนั้นจริง ฉะนั้นตรงนี้มันไม่มีความยุ่งยากแต่มุมมองทัศนะอาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะนะครับความสำนึกผิดชอบชั่วดีนะครับความสำนึกว่ามีพี่น้องประชาชนอยู่ในสมการหรือไม่ถ้ายึดหลักแบบที่พี่พูดเนี่ย มันจะรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่มันปรากฏออกมาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ โอ้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไปต่อไม่ได้เพราะสังคมมันเชื่อไปสนิทใจแล้วสังคมนี่คือประชาชนสำคัญที่สุดรวมทั้งกองทัพที่ผู้จะต้องเป็นเผชิญเหตุในแนวหน้าด้วย มีความเชื่อไปไงเชื่อไปสนิทใจแล้วก็คือความกังวลว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยจะถูกครอบงำหรืออาจจะถูกแบล็กเมย์จากผู้นำจากประเทศเพื่อนบ้านได้ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่หมายความว่ายากที่จะลบเลือน เพราะเหตุปัจจัยตรงเนี้ยมันเป็นหลัก ทำให้คนที่เป็นผู้นำที่ยืนอยู่เนี่ยอ้าวแล้วมันจะบริหารราชการแผ่นดินไปได้อย่างไรเล่าใช่ครับผม
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
คือฟังจากในม็อบเนี่ยรวมถึงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนึ่งไม่มันคือไม่ให้นายกรัฐมนตรีคนนี้อยู่ต่อทำงานต่อไม่เหมาะสมแล้วเรื่องคลิปเรื่องความไว้วางใจพูดง่ายๆคือท่าทีของท่านนายกเนี่ยเหมือนประหนึ่งเป็นคนขายชาติอะพูดง่ายๆก็ไม่ไว้วางใจให้อยู่ตรงนั้นแต่ดูเหมือนนายกก็ ไม่รู้สึกรู้สามไม่รู้สี่รู้แปดพูดออกมาได้บอกว่าให้แกนนำมาสามารถมาคุยกันได้คุยกันอย่างสันติวิธีถ้าเขาไล่คุณอยู่จะเรียกเขามาคุยกับคุณทำไมคืองงอะคือพี่แมวคิดว่ายังไงฮะท่านนายกเนี่ยเขาเล่นเกมดื้อตาใสนะคะ
คือไม่ต้องงงเลยไง มันเป็นการตอกย้ำสิ่งที่สังคมไทยและพี่น้องประชาชนสื่อออกมาทำไมต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี มันเป็นความตอกย้ำของปัญหาที่ขาดวุฒิภาวะไงเพราะคนขาดวุฒิภาวะนี่จะไม่รู้นะ จะไม่รู้อะไร สมควรไม่สมควรกาลเทศะหรือไม่ถูกกาลเทศะหรือไม่ถูก เพราะพอมันมีปัญหาเชิงวุฒิภาวะเนี่ยมันจะมีปัญหาเชิงสำนึก การรู้สำนึกผิดชอบชั่วดี ฉะนั้นเนี่ย การที่ท่านนายกตอบอะไรไปเนี่ยมันก็ตรงกับข้อที่พี่น้องประชาชนกล่าวหาว่าตัวผู้นำเราเนี่ยขาดภาวะผู้นำไม่มีวุฒิภาวะนั่นแหละมันตอกย้ำความเป็นจริงในข้อนี้อยู่แล้ว คือขาดวุฒิภาวะไม่มีภาวะผู้นำนั่นแหละครับไม่ต้องไปสงสัยแล้วก็ไปต้องไปเอะใจว่าเอ๊ะทำไมท่านมองอย่างนั้นไม่ใช่นี่ล่ะเพราะมันไปเข้าคุณลักษณะตามที่พี่พูดเนี่ยแหละครับใช่ครับผมครับ
ครับ พูดง่ายๆก็คือคำตอบของท่านนายกอย่าไปฟังให้ปวดหัวเลยก็คนมันไม่มีวุฒิภาวะคนมันไม่มีสติปัญญาที่เป็นนายกเพราะฉะนั้นคำตอบของท่านเนี่ยก็ไม่ต้องไปให้ค่าอะไรกันก็พูดง่ายๆทีนี้การเรียกร้องของม็อบเนี่ยพี่แมวพูดถึงว่าให้พรรคร่วมเนี่ยถอนตัว พรรคร่วมก็ไม่ถอนตัวใช่ไหมฮะถึงวันนี้เนี่ย
คือพรรคร่วมเนี่ยนะก็พี่ถึงบอกอะสภาพปัญหาประชาธิปไตยของประเทศไทยตอนนี้ มันเป็นสภาพปัญหาประชาธิปไตยที่ขาดวุฒิภาวะ ขาดสำนึกผิดชอบชั่วดีไม่มีพี่น้องประชาชนอยู่ในสมการประชาชนเขาถึงบอกต้องการเนี่ยให้เปลี่ยนให้พวกการเมืองเก่าเนี่ยช่วยออกไปสักทีเถอะเขาต้องการการเมืองใหม่เขาถึงต้องประสงค์ว่าเปลี่ยนผู้นำไปจนถึงว่าถ้าประเภทว่ายุบสภาเลือกตั้งไปเลยยิ่งดี ตรงเนี้ยแต่พอดีเรากำลังอยู่ระหว่างไอ้รอยต่อคลุกคลิกตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้หงุดหงิดมันเลยทำให้เห็นภาพไอ้การเมืองเก่าไง ความมีปัญหาเชิงวุฒิภาวะที่มันไม่ยอมจะถอยออกก็มัวยังยิ่งวิ่งแสวงหาตำแหน่งโอ้ยได้โควต้าเพิ่มตกเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันไปหมดนี่ล่ะก็คือเท่านั้นล่ะเพราะสรุปแล้วไอ้พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลปัจจุบันเนี้ยมันก็มีปัญหาเชิงวุฒิภาวะอยู่ด้วยใช่ครับผมครับ
คืออย่างนี้พี่แมวคือตอนนี้เนี่ยประชาชนเขาสับสนนะฮะว่าจะยังไงคือถ้าเลือกตั้งใหม่ก็กลัวพรรคส้มจะไปจับมือกับพรรคแดง แต่ตอนนี้ก็ไม่อยากได้นายกอุ๊งอิ๊ง
ครับ ครับ
แล้วก็เบื่อนักการเมืองรัฐมนตรีบางคนที่ซ้ำหน้าซ้ำตากันอย่างนี้ตอนนี้ภาวะก็คือประชาชนส่วนใหญ่คือเอือมระอากับนักการเมืองแทบจะทั้งนั้นเลย
แต่ว่าแน่นอนครับ ยังไงมันก็ยังมีช่องออกเพราะแบบที่เราว่าถ้ายุบสภาจริงๆเนี่ยถ้านายกยุบสภามันก็ไปสู่การเลือกตั้งใหม่ซึ่งก็ไปกลัวว่าพรรคส้มจะชนะอันนั้นมันเป็นความ กลัวหรืออาจจะกลัวเกินกว่าเหตุหรืออาจจะเป็นการคาดการณ์ซึ่งผลการเลือกตั้งออกมาเราต้องเคารพเสียงพี่น้องประชาชนมันอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้พรรคส้มก็อาจจะไม่เสด็จ เด็ดขาดจนเกินครึ่งหนึ่งไปก็ต้องมีการจับมือกันอยู่ดีแต่ณตอนนี้ถ้ารู้จากข้อเท็จจริงเนี่ยเราจะเห็นว่าพรรคสีน้ำเงินเนี่ยท่านอนุทินเนี่ยที่ถอยออกมาจากรัฐบาลเนี่ยก็มีการตอบคำถามสื่อมวลชนไปเหมือนกันว่าอ่ะถ้ากรณีที่จำเป็นจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรี โดยหมายความว่า เป็นเฉพาะกิจ ที่จะสามารถคลี่คลาย ระยะสั้นจากปัญหาตรงนี้ไปเนี่ยคุณอนุทินก็พร้อมจะยอมรับว่าเอ้ยถ้ามันมีเหตุความจำเป็นที่จะต้องให้ผมเป็นหรือผมจำเป็นต้องเป็นเพื่อเฉพาะกิจเฉพาะกิจเพื่ออะไรเพื่อคลี่คลายสถานการณ์เฉพาะตรงนี้เป็นระยะที่ไม่ยาวนานเกินไปเช่นทำให้งบประมาณผ่านหรือมีการนิรโทษกรรมบางเรื่องบางประเด็นหรือมีการแก้กฎหมายเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจบางประเด็นหรือการแก้ปัญหาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอันดีกับประเทศเพื่อนบ้านในที่เฉพาะเจาะจงเป็นเรื่องไปมันก็เป็นไปได้และจากนั้นก็ไปสู่การยุบสภาฉะนั้นทางตันมันไม่มีหรอกเพียงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อว่าเอ๊ะถ้าจะเปลี่ยนคุณอนุทินไหมแต่พรรคเพื่อไทยบอกเอ๊ะฉันก็ยังมีตัวเลือกอีกคนนี่ท่านชัยเกษมงั้นขอเปลี่ยนเป็นคนนี้ได้ไหมตรงเนี้ยมันน่าจะอยู่ในกระบวนท่าระหว่างที่การเมืองกันกำลังต่อรองกันแต่พี่กำลังชี้ให้เห็นว่ามันยังไม่มีทางตัน มันยังมีทางออกหน่อยแต่สิ่งที่สำคัญที่จะชัดเจนอีกทีเนี่ยก็คือต้องให้นายกคนนี้ ที่ชัดๆทุกคนพึงประสงค์อ่ะขอให้นายกพ้นไปก่อน ถ้านายกคนนี้พ้นไปและเดี๋ยวเนี่ยมันจะต้องเกิดเหตุปัจจัยอะไรเนี่ยมาแสวงความร่วมมือและหาความลงตัวไปด้วยกันจนได้ใช่ครับผมครับ
ฟังพี่แมวแล้วสบายใจนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยให้นายกออกก่อน ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมันมีทางออกของประเทศไทยเอง